สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดวันที่ 28 ธันวาคมนะคะ จะเห็นว่าดัชนีเนี่ย breakout ออกจากกรอบ downtrend ในกราฟ 60 นาทีไปไม่ทันไรก็มีแนวโน้มว่าจะย่อตัวลงมาตามสัญญาณขายที่เกิดขึ้นในเขต Overbought ของ Modified Stochastic แล้วนะคะ เราก็แนะนำว่า น่าจะซื้อรอซื้ออ่อนตัวนะคะ โดยที่เป็นการวกกลับขึ้นมาให้รับได้ที่ประมาณ 1510 ถึง 1515 จุดนะคะ ต่ำกว่านี้ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ แล้วก็แนวต้านยังคงจำกัดอยู่บริเวณ 1520 ถึง 1525 ค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว SAWAD นะคะ SAWAD นี่เมื่อวานได้แรงซื้อเข้าผลักดันให้ราคาเดินหน้าขึ้นมานะคะ มีสัญญาณหนุนจาก Modified Stochastic ที่เพิ่งจะก้าวพ้นจากเขต Oversold แล้วก็ให้สัญญาณซื้อขึ้นมาดูแล้ว ถือว่าน่าจะมี upside ให้เล่นได้นะคะ โดยที่มีแนวต้านแรกเนี่ย 39.50 บาท ถัดไป 40.50 บาท รับ 37.50 บาท และ cut loss ที่ 36.75 บาทนะคะ ตัว BANPU นะคะ แนวโน้มทางบวกกลับมาอีกครั้งหลังจากได้สัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ขณะที่ MACD เนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะส่งสัญญาณตามมาได้ในเร็วๆนี้ แนวรับของ BANPU จะอยู่ที่ 18.50 บาท แนวต้าน 19.20 บาท กับ 19.70 บาท และ cut loss ที่ 18.20 บาท ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว UTP นะคะ ราคาเดินหน้าขึ้นมาด้วย volume ที่ไหลกลับเข้ามาหนุนอย่างหนาแน่น แล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ น่าจะเดินหน้าทดสอบแนวต้านเดิมบริเวณ 6.45 บาทกับ 6.60 บาทได้ตามลำดับ รับที่ 6.10 บาทนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 6 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ